เหนียวนุ่มหอมมันอร่อยนะคะขนมกล้วยมะพร้าวอ่อนข้าวโพดย่างนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ครัวคุณติ๋มพาเข้าครัวทำขนมหวานทานเล่นหรือว่าอาหารว่างนะคะ เราจะมาทำขนมกล้วยนะคะมะพร้าวอ่อนข้าวโพดกันค่ะ ต่อไปเราก็จะมาปอกกล้วยก่อนนะคะ กล้วยนี้ใส่ตามใจชอบเลยนะคะ กล้วยงวมกล้วยช้ำนะคะ จะทิ้งก็เสียดายมาทำขนมทานเล่นกันค่ะ อันนี้ติ๋มซื้อมากินไม่ทันนะคะ มันก็เลยช้ำหมดเลยค่ะ เปลือกมันช้ำเนี่ยปอกยากนิดนึงนะคะ ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะมาสไลด์เป็นชิ้นบางๆนะคะ อันนี้ติ๋มใส่เจ็ดลูกนะคะ ลูกเล็กๆนะคะ ใส่ตามใจชอบได้เลยค่ะ กล้วยงวมแบบนี้แต่หวานดีนะคะ ใครจะใช้เครื่องบดก็ได้นะคะ อันนี้ติ๋มจะใช้มือขยำเอานะคะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ ความหวานก็ใส่ตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็ขยำให้เข้ากันนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากก็เลยนะคะ ร่อยประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปนะคะ แป้งข้าวเหนียวนี้ทยอยใส่ได้เลยนะคะ ทำให้มันข้นตามที่เราต้องการค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็ใส่ข้าวโพดกับมะพร้าวอ่อนลงไปเลยค่ะ มะพร้าวอ่อนหนึ่งลูกนะคะ ข้าวโพดติ๋มใส่แค่ครึ่งผักนะคะ แล้วก็ตีให้เข้ากันดีค่ะ อันนี้ติ๋มไม่ได้ใส่แป้งเยอะมากนะคะ ถ้าไม่ใส่แป้งเยอะมันจะออกความเปรี้ยวเล็กน้อยนะคะ กล้วยน้ำว้ามันจะมีความเปรี้ยวนะคะ กล้วยน้ำว้าไม่เหมือนกล้วยหอมเนาะ ได้ประมาณนี้ต่อไปก็ไปห่อได้เลยนะคะ ใบตองนี่ติ๋มทาน้ำมันเล็กน้อยนะคะ ติ๋มห่อสองช้อนนะ ถ้าห่อช้อนเดียวมันจะไหม้เดียวกันไปนะคะ ห่อง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ใช้ไม้จิ้มฟันกัดไว้สองหัวท้ายแบบนี้เลยนะคะ ใบตองเนี่ยไปตากแดดก่อนนะคะ ตากแดดแล้วก็มาล้างทำความสะอาดนะคะ ถ้าไม่ตากแดดมันจะกรอบนิดนึงนะคะ ติ๋มจะห่อให้สักสามห่อนะคะ ห่อให้ดูสักสามห่อ ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาตัดใบตองส่วนเหลือออกไปนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ ส่วนเกินส่วนเหลือที่มันไม่สวยนะคะ ต่อไปก็ไปย่างได้เลยนะคะ อันนี้ติ๋มใช้ปี๊บน้ำมันวางบนเตานะ ย่างสูงหน่อยนะคะ ค่อยๆย่างไปเรื่อยๆนะคะ ย่างให้ใบตองจนไหม้เลยนะคะ ให้เปี้ยงเราสุกได้ที่นะคะ ขนมเราสุกได้ที่แล้วนะคะ ติ๋มจะมาแกะและลองชิมรสกันดูนะคะ ตอนนี้ยังร้อนๆอยู่นะคะ มันจะติดใบตองเล็กน้อยนะคะ มีแต่มะพร้าวอ่อน มีแต่ข้าวโพดนะคะ น่าทานอยู่ค่ะ มาชิมรสกันดูค่ะ ลองชิมแล้วนะคะ รสชาติก็จะหอมมันมะพร้าวอ่อนนะคะ แต่ออกความเปรี้ยวกล้วยเล็กน้อยนะคะ อันนี้ติ๋มไม่ได้ใส่แป้งเยอะมากนะคะ อร่อยอยู่ค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ติ๋มทำคลิปมาเรื่อยๆด้วยนะคะ ใครยังไม่ติดตามก็ติดตามรอได้เลยค่ะ จะพยายามทำคลิปมาเรื่อยๆนะคะ เป็นขนมทานเล่นก็ไล่อยู่นะคะ อร่อยดีค่ะ วันนี้ติ๋มขอลาเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ